ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ นักเรียนป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาป้องกันการทุจริต นะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ วิชาป้องกันวันนี้จะเป็นเรื่องของความเป็นพลเมืองนะครับ ตรงนี้ความเป็นพลเมืองก็ มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ว่าเราต้องเรียนรู้แล้วก็รับรู้ว่าเมื่อเกิด กำเนิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยนะครับ พอเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่วันแรกที่มีการ เขาเรียกว่า เป็นทะเบียนราษฎร์นะครับ เข้าทะเบียนราษฎร์แจ้งเกิดเมื่อไหร่ แปลว่าเราจะได้รับสิทธิและมีหน้าที่ ในการใช้ชีวิต ในการเป็นพลเมืองไทยเนี่ย เรามีอะไรที่ต้องทำบ้างนะครับ แล้วก็เรามีสิทธิหน้าที่อะไรบ้างนะครับ คราวนี้มันเป็นเรื่อง ไม่ได้แบบลงรายละเอียดลึกมากจะเป็นเรื่องในมุมกว้างๆให้หนูๆได้รับรู้กันนะครับมาดูกันเลย ความเป็นพลเมืองที่ดีนะครับความหมายของพลเมืองที่ดีก็คือพลเมืองดีหมายถึง ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่พลเมืองได้ครบถ้วน ทั้งกิจที่ต้องทำและกิจที่ควรทำหน้าที่ หมายถึงกิจที่ต้องทำหรือควรทำเป็นสิ่งที่กำหนดให้ทำ หรือห้ามไม่ให้กระทำถ้าทำจะก่อเกิด ผลดีเกิดประโยชน์แก่ตัวเองครอบครัว หรือส่วนรวมแล้วแต่กรณีนะครับทำและไม่ทำตรงนี้หมายความว่า ในสิ่งที่สมควรทำเช่น เราเป็นเด็กนะครับ เกิดมาปั๊บพออายุครบ เกณฑ์กำหนดก็ต้องเข้าเรียนเริ่มเข้าเรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับ แล้วก็ไปจนจบจนถึงเข้าป .1 แล้วก็เรียนไปจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปีนะครับแปลว่าน้องต้องเรียนจนจบม .6 นะครับ น้องถึงจะ มีเขาเรียกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐาน คราวนี้การศึกษาตรงนี้ มันช่วยอะไรน้องได้บ้างแน่นอนในเรื่องของความรู้นะครับ ในการประกอบอาชีพหลายๆอย่างนะครับ บางคนก็เรียนในสาย สามัญปกติแล้วไปจนจบ หรือบางคนก็ อาจจะไปเรียนสายอาชีพอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ทางเลือกของแต่ละคนและความถนัดของแต่ละคน การศึกษาจึงมีความสำคัญในการประกอบอาชีพในอนาคตเป็นอย่างมากนะครับ สำคัญมากนะครับ การเรียนการศึกษาเนี่ยเพราะไม่มีอาชีพไหนนะครับที่ต่อให้เราไม่ได้อยู่ในระบบนะครับ แต่เราต้องมีความรู้ในการประกอบอาชีพนั้นๆ นั่นคือเรื่องที่สำคัญ ต่อไปพอเราโตขึ้นมันก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อได้มีเงินมีอะไรก็ปั๊บก็ต้องมาเสียภาษีมาจ่ายภาษี ดูแลบ้านเมืองขนบธรรมเนียม รักษาขนบธรรมเนียมนั่นเป็นเรื่องที่พอเราโตขึ้นแล้วเราจะได้รับ และเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ต่อไป นะครับ และสิ่งที่ห้ามกระทำก็คือห้ามกระทำเช่นห้ามละเมิดคนอื่น ห้ามละเมิดสิทธิ์คนอื่น ห้ามไปกระทำทำร้ายผู้อื่น เพราะว่ามันจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและ มีกฎหมายมารองรับในการเขาเรียกว่าปกป้องผู้ถูกกระทำและดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดด้วยนะครับตรงนี้คือเป็นเรื่องสำคัญของพลเมืองดีที่ต้องรู้ไว้และกฎหมายจะสำคัญมากนะครับเราต้องรู้เรื่องของกฎหมายด้วยไม่ใช่อ้างสิทธิ์อ้างสิทธิ์อย่างเดียวโดยที่เราไม่รู้เรื่องของกฎหมายเลยไม่ได้ นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของระเบียบวินัยคือคุณสมบัติที่สำคัญในการดำเนินชีวิตความสามารถของบุคคลในการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของตนเอง ให้เป็นไปตามที่มุ่งหวังโดยเกิดจากการสำนึกซึ่งต้องไม่กระทำการใดๆ อันเป็นผลทำให้เกิดความยุ่งยากแก่ตนเองในอนาคตหากแต่ต้องเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนเองและผู้อื่น นะครับ ผู้อื่นด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวลบก่อนโอเคได้ นะครับ นี่คือเรื่องของระเบียบวินัยระเบียบวินัยนี่ทำไมเราต้องมีเราฝึกตั้งแต่เด็กเลยอนุบาลเลยจนนี้น้องอยู่ป.5 แล้วระเบียบวินัยก็ ยังต้องฝึกอยู่นะครับ ไม่มีข้อยกเว้นนะครับไม่ใช่ว่าเราเป็นเด็กเป็นเล็กแล้วเราจะต้องมีข้อยกเว้นในการที่จะไม่ทำอะไร นะครับไม่นะครับมันก็ยังอยู่ในกฎระเบียบในกฎหมายทุกๆอย่างด้วยนะครับตรงนี้ โอเคครับต่อไป เรื่องของกฎ และกติกามาดูเรื่องของกฎคืออะไรก่อนกฎคือข้อบังคับที่อยู่ในความเป็นจริงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิต ระเบียบวินัย นั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งโดยเฉพาะกับนักเรียนหรือเยาวชนอันเป็นกำลังอย่างมากในการพัฒนาประเทศถ้าเราไม่มีกฎระเบียบไม่มีวินัยตรงนี้ถ้าน้องไม่ถูกฝึกมาเลยนะครับต่อไปเวลาเราอยู่ในสังคม เราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นยากนะครับต่อไปกติกาก็คือกฎเกณฑ์ข้อตกลง หรือข้อกำหนดที่บุคคลตั้งแต่สองฝ่ายไปใช้เป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย กติกานี้ก็คือมันเป็นเรื่องของหลายๆอย่างนะครับกติกานี้ มันมีอยู่ทุกสังคมอยู่ทุกแบบอยู่ทุกรูปแบบเลยจริงๆก็แค่เราอยู่กับเพื่อนเนี่ย เราก็ต้องมีกติกาอย่างหนึ่งว่าเป็นกติการ่วมกันว่าเราจะ ไม่ทะเลาะกันนะอะไรอย่างนี้เราจะไม่ขโมยของกันนะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ใจแล้วพอเราโตขึ้นพอเราอยู่ กติกานี้ไม่ใช่เรื่องของกฎหมายนะครับกติกานี้เป็นข้อตกลงของแต่ละบุคคล หรือว่าในชุมชนเช่นกติกาของชุมชนนี้ว่า แหล่งน้ำนี้นะ ให้ใช้ ในการ บริโภคอย่างเดียว ห้ามนำผ้ามาซักห้ามนำสัตว์เลี้ยงมากินอะไรอย่างเงี้ยเป็นกติกาในการคุยกัน ศาลาประชาคมตรงนี้ไว้สำหรับ มาพักผ่อนห้ามนำสุรามาดื่มนั่นคือกติกา ในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับตรงนี้กฎและกติกาตรงนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะครับเมื่อเราผิดจากกฎและกติกาตรงนี้ก็จะเกิดทำให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้อื่นและตนเองด้วยนะครับ วันนี้เรื่องของ วิชาป้องกันมีเท่านี้นะครับใกล้จบแล้วครับลูกก็จบได้จบแล้วเรื่องของความเป็นพลเมืองนะครับตรงนี้ จดตั้งแต่หน้านี้ กดพอสไว้ โอเคครับ ต่อไป กดพอสไว้ โอเคครับ กดพอสไว้ โอเคครับวันนี้มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะตอนนี้ใกล้จะจบแล้วนะครับเรื่องของวิชาป้องกันการทุจริตเหลือเนื้อหาอีกไม่เยอะแล้ว นะครับเดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะครับ เผื่อเราเปิดเรียนได้เปิดเรียนหลังปีใหม่เผื่อมีข่าวดีนะครับเราก็จะได้แบบเรียนในห้องเรียนแล้วก็จะอธิบายให้มันเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับลูกนะ โอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ